สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ninja Ogi จากทางค่าย X7GAME เกมนี้จะเป็นเกมมือถือนารูโตะจากทีมต่อสู้แนว Idle RPG นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแจก Code แจก tier list ตัวละครที่ควรมีไว้ในทีม ปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับทุกคน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ System ตรงนี้ครับ มาที่คำสั่ง Exchange ครับผม โค้ดเราหาได้จากไหน ตรงนี้ครับผมโลโก้ X7 Game ตรงนี้เนาะ กดติ๊กเข้าไปได้เลย มาที่รหัสของขวัญ แล้วก็มาที่รหัสของขวัญที่ได้รับ กดคัดลอกครับผม แล้วก็ให้เรามาวางโค้ดที่เราคัดลอกตรงช่องกรอกโค้ดตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ Exchange ครับผม อันนี้ผมเติมไปแล้วเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด ไปผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมด 5 tier ตามนี้นะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู tier สูงสุดกันดีกว่าครับทุกคน tier SSS สำหรับ tier นี้ก็จะมีแต่ตัวตึงๆนะครับทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นธาตุแสงมืดเนาะสำหรับ tier นี้ ไม่ว่าจะเป็นนารูโตะร่างเก้าหางสถิต ร่างเซียน แล้วก็มาดาระร่างเซียนนะแล้วก็มินาโตะ นะครับอซูราโอบิโตะคางูยะ ซาสึเกะจันไกลอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier SSS นะครับทุกคน ถ้าเรามีอยู่ในทีมนะสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นเกมเล่นได้ยันจบเกมได้เลยนะทุกคนสำหรับเกมนี้ สามารถเล่นได้ทุกเนื้อหาเล่นได้ทุกคอนเทนต์นะครับสำหรับตัวละครพวกนี้เนาะ แต่ถ้าใครนะครับผม มีอยู่ในทีมเนาะผมแนะนำให้ สุ่มหาตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดาวให้กับตัวละครนะครับ ถ้าใครมีนะครับผมก็เล่นได้ยาวๆนะเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับทุกคน แต่อาจจะหายากหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นพวกธาตุแสงมืดนะครับทุกคน ถ้าใครมีก็เล่นยาวๆครับผม ต่อไป tier SS ครับทุกคน สำหรับตัวละครใน tier นี้นะครับทุกคนเราจะได้ตัวละครฟรีมา1ตัวเนาะ login วันที่2นะทุกคนจะเป็นอิทาจินะครับทุกคน ก็จะเป็น ฝ่ายสีฟ้านะครับคนเห็นไหม นะครับตัวรองสุดท้ายเนาะตัวนี้ได้รับฟรีนะครับผม แล้วก็ส่วนมากตัวอื่นก็จะเป็นพวกธาตุแสงมืดนะครับทุกคนถ้าใครมีอยู่ในทีมก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเล่นทุกคอนเทนต์เนาะ เล่นได้ทุกคอนเทนต์นะครับทุกคน แล้วก็ สามารถ ใช้ยาวๆได้เลยนะครับแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดาวนะครับถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆเนาะ ต่อไปครับผม tier S ครับผม สำหรับ tier นี้นะครับ เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับทุกคนสำหรับตัวละครใน tier S นะ ถ้าใครนะผมสุ่มได้หรือว่ามีอยู่ในทีมก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับทุกคน เล่นได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันเนาะ แต่ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะทุกคนเพื่อทำการอัพดาวเยอะๆไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนปั้นใช้ยาวๆเลยเนาะ ต่อไป tier A นะครับทุกคน tier นี้นะครับถ้าใครจะปั้นใช้นะผมแนะนำให้ปั้นใช้พวก ธาตุแสงมืดนะครับทุกคน ไม่ธาตุแสงมืดก็พวกตัวละครที่ มันโจมตี หมู่นะครับแล้วก็พวก support เนาะ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆผมไม่แนะนำนะครับทุกคน สำหรับ tier A เนาะมันใช้ดีตอนต้นเกมถึงกลางเกมแค่นั้นนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำให้อัพดาวเยอะๆไปเลยเนาะ ต่อไป tier B ครับผม tier สุดท้าย tier นี้ครับถ้าใครสุ่มได้ก็แนะนำให้ใช้ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับทุกคนไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆนะครับ สำหรับตัวละครใน tier B เนาะถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำให้อัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับ ผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับทุกคนว่าเรา ควรหาตัวละครใน tier ไหนนะครับผมแนะนำให้หาตัวละครใน tier SSS แล้วก็ tier SS นะครับทุกคน สำหรับตัวละครใน2 tier นี้เราสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยเนาะตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเล่นได้ทุกเนื้อหาเล่นได้ทุกคอนเทนต์นะครับทุกคน สำหรับตัวละครใน tier นี้นะครับผม ใน2 tier นี้เนาะ tier SSS แล้วก็ tier SS นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนมันจะแจกตัวละครให้เราเรื่อยๆนะครับทุกคน มาดูที่กิจกรรม login 8 วันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าได้รับตัวละครอิตาจิฟรีเนาะตัวนี้จะอยู่ tier SS นะทุกคน เห็นไหมครับวันที่2เรารับฟรีเลยเนาะแล้วก็วันที่8รับตัวละครจิระยะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ tier ไหนนะสำหรับจิระยะร่างนี้นะครับผม2ตัวนี้จะเป็น2ตัวละคร5ดาวนะครับทุกคนได้รับฟรีแล้ว2ตัวเห็นไหมครับ พอเรา login วันที่3เราจะได้รับตั๋วกาชานะครับผมสุ่ม ตู้ ทั่วไปเนาะการันตีได้ตัวละครระดับ5ดาวอยู่นะ เท่ากับเราได้มาอีก1ตัวนะครับทุกคน แล้วก็ วันที่4จะแจกกล่องอาวุธเนาะ เรามาที่วันที่6กับวันที่7ครับทุกคน อันนี้มันจะแจกตัวกาชาตู้การันตีตัวละครหน้าตู้นะตัวนี้ แล้วก็จะแจก ตัวกาชาแบบเลือกฝ่ายได้นะครับทุกคน เลือกฝ่ายตรงนี้มาที่โคคังเงะตรงนี้ครับ ตรงนี้ อันนี้ผมเล่นมาเรื่อยๆมันจะแจก ได้2อันเนาะผมมาเปิดตู้นี้เห็นไหมครับกดเปิด1ครั้งเนาะเปิด2ครั้งผมได้ ตัวละคร เนี่ยเห็นไหมครับผมโอรูเนาะโอโรตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ตัวละครโทบิเห็นไหมธาตุมืดนะ เห็นไหมครับผมทั้ง2ตัวเลยนะเห็นไหมครับได้ง่ายมากครับผมสำหรับเรทกาชาเกมนี้ไม่ได้แย่นะทุกคน แล้วก็ให้เรามาเปิดที่ตู้กาชาเนาะ summon ตรงนี้ครับ เห็นไหม ให้เรามาเปิดเลยตู้นี้เห็นไหมมันจะการันตีตัวละคร5ดาวเนาะ ตัวละครตามนี้เลยหน้าตู้เลยนะครับทุกคน มันดูไม่ได้นะว่ามันได้ตัวละครตัวอะไรบ้างเนาะสำหรับตู้นี้ มันดูไม่ได้นะทุกคน ตู้ advance นั่นแหละครับ เท่ากับเราได้ตัวละครฟรีมาแล้วประมาณ 4-5 ตัวเลยนะถ้าใครดวงดีนะที่สุ่มได้นะครับผมที่ตัวกาชามันแจกเนาะ สำหรับตัวละครเกมนี้ก็มันหาง่ายมากทุกคน สายฟรีเล่นได้สบายๆนะครับทุกคน เห็นไหมครับผมสุ่มตู้กาชาเนาะผมได้อิตาจิร่างนี้มาเห็นไหม แล้วก็ได้อีกหนึ่งตัวเนาะที่มันแจกฟรีเห็นไหมครับผมก็สามารถขึ้น6ดาวสบายๆเนาะ แต่นี้ผมไม่มีตัวละครตัวเกี่ยวข้องไงนะครับเพราะว่าตัวนี้กับคาคาชิผมใช้อยู่ในทีมอยู่เนาะ สำหรับสายฟรีก็เล่นได้สบายๆนะครับผมเกมนี้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมเนาะเติมโค้ดด้วยนะตัวเกมมันจะแจกมาเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับ X7 Game เนาะแจกมาเรื่อยๆเนาะให้เราเข้ามาดูนะครับผม ในรหัสของขวัญตรงนี้นะ แจกโค้ดทุกวันนะครับอันนี้ก็ลองแวะเข้ามาดูด้วยนะ สำหรับเกม Ninja Ogi นะครับผม แจกโค้ดแจก tier list ตัวละครนะครับผมสำหรับ สายฟรีอยู่ได้สบายๆนะสำหรับเกมนี้ตัวละครแจกเยอะมากนะครับผมแล้วก็ rate กาชาไม่ได้แย่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมก็เล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ